ถ้าเราอยากมีรักแต่กลัวทุกข์ เราควรจะรับมือกับความรู้สึกนี้อย่างไร เวลาเรากลัวอะไรแล้วนะถ้าเรามองเห็นโทษเห็นภัยที่จะเกิดขึ้นในชีวิตแล้วนะง่ายที่สุดคืออย่ามี เพราะถ้ามันมีมันทุกข์แน่นอน สมมติเวลาพวกเรามีแฟน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากแฟนแน่นอนคืออะไร แฟนนอกใจ แอบคุยกับคนอื่น ถูกต้องป่ะเราก็จะเริ่มเกิดความอะไรโกรธเริ่มทุกข์ใจเริ่มไม่สบายใจเริ่มเสียใจเพราะอะไรเพราะเรามีแฟนอาจารย์ถามว่าถ้าเราไม่มีแฟนเราจะเสียใจเพราะแฟนนอกใจเราได้ไหม ย่อมไม่ได้เพราะมันไม่มีถูกต้องป่ะ ดังนั้นคนไม่มีแฟนจึงมีความเบาใจมากกว่าคนมีแฟนเพราะไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจว่าเขาจะนอกใจเราเวลาไหน ไม่ต้องไปตามเฝ้าเห็นว่าแฟนเราจะนอกใจเราเวลาใดตอนใดเพราะเราไม่มีแฟนให้ต้องกังวลใจ บางคนเนี่ยกังวลใจกับแฟนหนักหนาสาหัสตามดมกางเกงในกันก็มีนะจะบอกให้ อันนี้โรคจิตอ่อนๆนะหนักหนาสาหัสมาก เพราะว่าหวาดระแวงแฟนเกินไปนะมันเริ่มไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตดังนั้นวิธีการง่ายที่สุดคือไม่อยากทุกข์เรื่องไหนอย่าสร้างเหตุปัจจัยเรื่องนั้นให้เกิดความทุกข์ในชีวิตเรา ไม่อยากมีทุกข์เรื่องบ้านอย่าเพิ่งรีบร้อนในการมีบ้านไม่อยากทุกข์เรื่องรถอย่าเพิ่งรีบร้อนในการมีรถไม่อยากทุกข์เรื่องแฟนอย่าเพิ่งรีบร้อนมีแฟนไม่อยากทุกข์อย่ามีเรื่องนั้นเพราะถ้ามีเรื่องใดก็ตามเราจะทุกข์เรื่องนั้นแน่นอนนะ